สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกทุกท่านเบิร์ดสมองสุบอนครับผม แรกนี่กับพ่อกับพ่อใหญ่ซ้ายคือเก่าครับผม หาอยากหากินหาอยู่หากินครับพี่น้องผม มือนี้มาใส่เบ็ดป่า มากับเบ็ดหกสิบหลังคือเก่าแต่ว่าจักสีใส่เบิดบ่เบิดบ่หูครับผม เนี่ยที่ใส่มือนี้ก็เป็นเงี้ยใส่เดือนครับผม นี่ครับไปขุดมาเมื่อยเก็บตาย <laughs> ห้อนกับห้อน ที่แรกว่าสิไปเอาเงี้ยอย่างอื่นล่ะพี่น้องมันหายากครับผม เงี้ยอย่างอื่นหายากยากอีปูก็ยากเขียดโมกับบ่มีครับผม ก็เลยจำเป็นต้องใส่เงี้ยครอบจักรวาลครับผม ไปพร้อมแล้วไปใส่กันเลยพี่น้องผม นี่แหละครับพี่น้องผมบรรยากาศไม้ ก็เป็นหน้าพญาไส้คือเก่าครับผมแต่ตอนนี้น้ำขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ฝนตกมือนั่น ฝนตกแห้งครับผมบาดนี้น้ำก็ น้ำก็เลยเพิ่มขึ้นหลายเติบอยู่ครับผม เที่ยวก้อนนั้นใส่เบ็ดน้ำหน่อยตอนนี้ใส่เบ็ดน้ำหลายครับพี่น้องผม หลังแรกแห้งมันครับพี่น้องผม น้ำขึ้นหลาย น้ำหลายแล้วครับผม ปลาสีบ่หาวบ่แต่กี้น้ำหน่อยปลาบ่กินเบ็ดครับผม บาดนี้น้ำหลายมาลุ้นลุ้นกันไหมเอากันไหม สิกินหรือบ่กินครับผมจะค่อยมาลุ้นกัน หลังต่อไป หลังที่สองครับพี่น้องผม ใส่ตรงนี้ละ <laughs> หลังใดหมันที่หากินเองมันครับผม มาที่คำแน่พี่น้อง บ่มีหยังดอกใส่แต่เว้นปลาเข็งหน่อยมันหลอนครับผมต้อง เงียใส่เดือนต้องใส่คำคำจักหน่อย ก็พอดีปลาใหญ่ออกหากินครับผม อ่ะใส่ตรงนี้เลย หมันหรือบ่หมัน หลังจากกินปนกินแจวมาหลายมือแล้วครับผม หลังต่อไปครับพี่น้อง หลังที่สามครับพี่น้องผม หาอยากหากิน บ่หาก็บ่ได้กินครับผมมีแต่ซื้อซื้ออะไรก็บ่ไหว ใส่ตรงปากข้างนี่แล้วโลด อ่ะ เรียบร้อย หมื่น ครับพี่น้องผม พญาไส้ใส่ใส่เมืองสามหลังตามสไตล์คือเก่าละหลังจากนั้นพญาไส้ยังสีใส่อ้อมไปพุ่นครับผม จนว่าสิเบิดเบ็ดหรือบ่เบิดก็บ่ฮู้ครับผม จังค่อยมาลุ้นกันตอนยามครับพี่น้องผมว่าสิหมันมีโตมีแต้มบ่ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ไส้ผ้าเลาะกะสีผ้ามาเลาะยามเบ็ดครับผม เมื่อคืนบ่ได้มายามครับพี่น้องนอนหลับก่อน <laughs> มากับบรรยากาศล่มวีวีคล้ายๆกับส่งสีเบิดฝนหรือจังไดบุนี่ นี่ครับผม ไปไปเลาะยามเบ็ดกันเลยพี่น้องผม จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าหรือแม่นหลุดไปเบิดกับบ่จัก หลังแรกของเฮาก็เงียบครับพี่น้องผม ยังนกแจนแว่นห้องแจ๊ดแจ๊ด นี่แหละครับผมบรรยากาศทุ่งนาป่าเขา ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาครับผม เอาบรรยากาศงามๆกลางทุ่งมาฝากพี่ฝากน้องครับผมทั้งผุนแม่ยายแป้งเพิ่นก็กำลัง หดบักแตง ติดบ่แม่แป้งทั้งผุน ทั้งผุนบ่ติด ใส่เลาะๆข้างบักแตงแม่แป้งครับผมไม่ติด หลังนี้ก็เงียบ แม่แป้งเพิ่นกำลังเก็บบักแตงไปขายครับพี่น้องผม บักแตงสร้างบักแตงไงล่ะ นี่ครับผม อย่ามาสิบก็หลังล่ะพี่น้องผม ยังเงียบอยู่ครับ ปลาบ่กินเบ็ด มันบ่อยากบ่ โอ้มาเป็นตะบ่ได้ปนได้แก้วแถนอแนวนี้ เดี๋ยวไปรุ่นกันต่อพี่น้องผม ใส่เบ็ดไว้สามสิบกว่าหลัง สามสิบกว่าหลังหลังนี้ก็เงียบ หลังนี้ก็เงียบ ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้องผม เหลือเบ็ดอีกบ่พอสิบหลังครับ สิมีแต้มมีโตพอได้ปนได้แก้วบ่ เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง อีกไม่ถึงสิบหลังสุดท้าย หลังนี้ก็เงียบ เป็นตะมีปลามากินมันก็บ่มีมันก็บ่มาครับผม ไม่กินเลย อ้าว หลังนี้มีแต้มอยู่ครับพี่น้องผมนี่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  โอ้ มีอยู่ครับผมมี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  โอ้ว่ามันสิบ่ได้ป่นได้แก้ว นี่ครับผม ขออนุญาตเอาขึ้นครับพี่น้อง แต้มแรกของเรา โอ้ว่ามันสิบ่ได้ ปลาหยังเดี๋ยวมาลุ้นครับผม โอ้เป็นไอ้ดูดไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก ไอ้ดุกครับพี่น้องผม ไอ้ดุกใส่งามๆหนึ่งแต้ม ลุ้นกันต่อพี่น้องผม วางหันได้ปลาดุกว่าแม่นสิบ่มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งครับผม สุดท้ายก็มีจนได้หมานจนได้ครับผม ใส่ขนาดพ่อปน อ่ะสิมีเพิ่มอีกบ่ หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้เป็นจังได คือจังเห็นห้อยดึงอยู่ หลุดครับผม เหลือสองหลังสุดท้าย จะหมานหรือไม่หมาน หลังสุดท้ายครับพี่น้องผม แห้ว ครับพี่น้องผม เป็นว่าผลงานยามเบ็ดเช้านี่ ตั้งแต่มื้อคืนมื้อคืนบ่ได้มายามครับผมมายามรอบเช้าเทื่อเดียว ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับพี่น้องผมพอได้ปนละ <laughs> นี่ครับผม หาอยากหากินสองคนครับผมบ่ได้หาซื้อหาขาย บ่ต้องนี่ยังกระดอกกระเดือครับผม <laughs> เอาซ้ำนี่ละ ปลามันก็หลายอยู่แต่ว่ามันบ่กินเบ็ดครับพี่น้องผมมันบ่อยากมันบ่กินสร้างมัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเลยครับผม บรรยากาศร่มดีๆไปทั้งฝนสีเบื่อแล้วล่ะคือ ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้อยู่ดีมีแห้งเพื่อสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ